เวฟหนึ่งสองห้าไฟเลี้ยวบังลมแปลงจากคาบูเป็นรถหัวฉีดนั่นเองแล้วก็แปลงเป็น เอส สี่ ด้วย อ่ะไปฟังเสียงกัน คำเตือน คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางในการแต่งการซ่อมรถจักรยานยนต์ถ้ามีอะไรผิดพลาดหรือไม่เหมาะสมต้องกราบขออภัยทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามครับผม
Bounds.
โอเคครับพบกันอีกเส้นเคยก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่กุ้งแสงสว่างมอเตอร์จุงกะแมวบองโอนกรุ๊ปกรุ๊ปเนี่ยซัวสเดเดอร์พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เวียงจันทร์นะครับผมไปเดี๋ยวพาไปดูวันนี้เตรียมพร้อมส่งรถนะครับผมอ่าเวฟหนึ่งสองห้าไฟเลี้ยวบังลมแปลงจากคาบูเป็นรถหัวฉีดนั่นเองแล้วก็แปลงเป็น เอส สี่ ด้วยอ่าใช้อะไหล่แท้หมดเลยแล้วก็ทำการจูนอ่า remap เก็บไฟล์ให้เรียบร้อยเบิ้ลตัดจับระเบิดเลยนะครับผมเป็นแบบไหนเดี๋ยวพาไปชมกันไปไปเลยครับผมไปมามาเดี๋ยวพาไปชมกันเลยตามมาตามมานี่คันนี้นะคันนี้นะเนี่ยคันนี้ก็เป็นเวฟหนึ่งสองห้าไฟเลี้ยวบังลมอ่าตัวนี้เป็นตัวคาบูนะครับเป็นรถสตาร์ทมือมาเรียบร้อยนะครับผมก็ลูกค้าอำเภอบ่อวินจังหวัดชลบุรีนะครับวันนี้อ่าประมาณช่วงบ่ายสองบ่ายสามผมก็เตรียมตัวอ่าล้างทำความสะอาดเสร็จสับเรียบร้อยลงแว็กลงอะไรให้เรียบร้อยขี่แล้วอ่าใช้งานได้ทุกอย่างปกติเบิ้ลตัดสับระเบิดได้เรียบร้อยนะครับผมทุกอย่างตามสั่งตามคอนเซ็ปต์ที่ลูกค้าอยากได้เลยก็คันนี้แปลงจากคาบูเป็นหัวฉีดนะครับทุกอย่างใช้งานได้ปกตินี่ถังถังเบิกใหม่เลยนะอันนี้อ่าช่างกุ้งเคยรีวิวไปแล้วนะครับผมว่าการแปลงหัวฉีดอ่า เอส สี่ อ่ามีอะไรบ้างเบื้องต้นเลยอ่าเดี๋ยวผมตัดไปดูที่อ่าคลิปว่าการแปลงชุดหัวฉีดมีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวไปชมคลิปกันก่อนเลยไปก็เบื้องต้นเลยรถคาบูอ่าอยากแปลงหัวฉีดแล้วแปลงเป็น เอส สี่ นะครับผมชุดนี้เป็นชุดใหญ่สำหรับรถสตาร์ทเท้านะครับผมก็เบื้องต้นเลยไม่ว่าจะเป็นเวฟหนึ่งสองห้า อาร์ เอส ไอ บังลมนะครับผมที่เป็นคาบูอยู่อยากแปลงหัวฉีดอุปกรณ์ที่ต้องมีเลยเบื้องต้นเลยหนึ่งอ่าถังน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นรุ่นของไฟเลี้ยวบังลมรุ่นหัวฉีดตรงรุ่นก็ไปหาซื้อกันได้เลยนะครับหรือว่าสั่งทางร้านเลยก็ได้นะครับสินค้ามีพร้อมส่งอ่าเบื้องต้นต้องมีถัง มีถังน้ำมันเสร็จแล้วก็ต้องมีปั๊มเชื้อเพลิงอ่าปั๊มเชื้อเพลิงหรือเรียกง่ายๆก็คือปั๊มติ๊กนั่นเองนะครับผม อ่าก็คือปั๊มเชื้อเพลิงอ่าคือต้องมีมีปั๊มเชื้อเพลิงใส่ในถังน้ำมันเสร็จสับเรียบร้อยอ่าก็ต้องมีอ่าแผ่นอ่าแผ่นเหล็กนะครับผมอ่าไว้ล็อกปั๊มเชื้อเพลิงนะครับแล้วก็ O-ring ฝา O-ring ปั๊มเชื้อเพลิงนะครับที่ต้องมีนะครับที่ใส่ในชุดถังนะครับผมเสร็จแล้วก็อ่าแปลง เอส สี่ อ่า เอส สี่ เราก็ใช้ชุดฝาจานไฟของ หนึ่งสองห้า ไอ ปลาวานนะครับผมก็สำหรับรถสตาร์ทเท้านะตัวนี้ก็ใส่ได้เลยนะครับผมเป็นฝาจานไฟเสร็จแล้วก็ต้องมีชุดขดลวดอ่ามีล้อแม่เหล็ก แล้วก็มีกล่องอ่ากล่องนี้เราจะเลือกใช้เป็นกล่องรุ่นไหนก็ได้นะครับใน เอส สี่ นะครับหรือจะเป็นกล่อง เอ พี ไอ หรือกล่องแต่งกล่องหมกกล่องโมได้หมดเลยนะครับผมแล้วก็สายน้ำมันหนึ่งชุดอ่าที่ต้องมีอันนี้สายปลดเร็วนะครับของ เอ็น เค Racing นะครับผมแล้วก็สายไฟเมนชุดใหญ่หนึ่งชุดนะครับผมแล้วก็ อ่าแผ่นชาร์จต้องเปลี่ยนนะครับผมแผ่นชาร์จต้องเปลี่ยนนะครับผมอันนี้ในกรณีพวก อาร์ เอส นะครับผมคาบูนะครับผมแล้วก็ลิ้นอ่าลิ้นพร้อมหัวฉีดนะครับผมก็ชุดนี้เป็นชุดใหญ่ที่ต้องมีก็คืออ่าตามนี้เลยอ่าไม่ว่าจะเป็นเวฟหนึ่งสองห้า อาร์ เอส ไอ บังลมแปลงเป็น เอส สี่ สามารถ remap ได้ก็ต้องเป็นชุดนี้แล้วแหละ หลังจากที่เพื่อนๆไปชมอุปกรณ์ทำความรู้จักเสร็จสับเรียบร้อยช่างกุ้งอ่า test เสร็จสับเรียบร้อยไปดูความแรงของรถคันนี้คันนี้สเตอร์สิบสี่ สามสองอ่าเอ้ยไม่ใช่สิบสี่ สามสองดิสิบสาม สามสองอ่าคือซึ่งรถคันนี้ถ้าเป็นคาบูอ่ะวิ่งแล้วมันไม่ตัดอ่าพอแต่เราแปลงหัวฉีดอ่าเรา ปรากฏว่าหนึ่งร้อยห้าสิบนั่งขี่นะนั่งขี่ยืนพื้นเลยหน้าไม้ขึ้นหนึ่งร้อยห้าสิบมันตัดอยู่แต่เราแนะนำลูกค้าแล้วลูกค้าบอกว่าผมไม่ไม่เอาแรงผมอยากได้แค่หัวฉีดเฉยๆอ่าก็คือขี่ใช้งานแบบซิ่งซิ่งโชว์โชว์อย่างเงี้ยครับผมก็อ่าเดี๋ยวช่างกุ้งพาไปชมคลิปตอน test เลยนั่งขี่นะอันนี้นั่งขี่นะไปดูกันเลยครับ
เอาละครับวันนี้เราจะมา test รถให้ลูกค้านะครับ แปลงคาบูเป็นหัวฉีดนะครับ
เนี่ยเป็นไงบ้างครับผมเพื่อนๆได้ดูแล้วใช่ไหมครับว่าคลิปที่ผมลงไปนะรถคันนี้สภาพแบบนี้เลยเป็นรถหนักแบบนี้เลยนะครับผมแปลงจากคาบูเป็นหัวฉีดอ่าซึ่งคันนี้เป็นรถสตาร์ทมือมาเรียบร้อยแล้วเป็นรถหนักแบบนี้ด้วยนะครับผมเป็นรถหนักแบบนี้ด้วยมามาชมฝั่งนี้กันบ้างอ่ามาชมฝั่งนี้กันบ้าง ฝาจานไฟนะอ่าเป็น เอส สี่ นะของปาวานเรียบร้อยหมดนะสตาร์ทมือเรียบร้อยครบชุดใช้งานได้จริงเดี๋ยวช่างกุ้งจะมาติดเครื่องให้ชมนะครับผมมา เปิดกุญแจก่อนแต่ดังไฟเลี้ยวติดทุกอย่างใช้งานได้หมดไฟหน้าไฟท้ายนะครับผม นี่เรียบร้อยสตาร์ทเครื่องนะครับ นี่หอบเลย นี่นะครับผม เดี๋ยวสตาร์ทให้เพื่อนๆได้ชมกันใหม่นะครับได้ดูกันใหม่ ก็กดสตาร์ทเข้าไปนะครับผม ไม่ต้องเร่งก็ได้นะครับผม หอบธรรมชาตินะแบบนี้เขาเรียกหอบธรรมชาติ ดูท่อตรงนี้มาดูท่อตรงนี้ ตามคอนเซปต์เลยตามคอนเซปต์เลยลูกค้าบอกว่าอยากจูนหอบด้วยแล้วก็เบิ้ลตัดตับระเบิดนะจัดให้แบบแจมแจมมึงกระสีแดงสักค่อยอ่ะไปฟังเสียงกัน เนี่ยเป็นไงอะลั่นบอ จังบอ ก็จะประมาณนี้ มึงเกรมึงเกรก็เสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็เพื่อนๆเข้ามาชมคลิป เสร็จแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe ต่อไปผมจะอัปเดตลงในช่อง YouTube เป็นบ่อยๆนะครับผมก็เข้าไปดูเป็นกำลังใจให้ช่างกุ้งเมืองเกรซีเด็กสควได้เลยนะครับผมก็ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วพบกันอีกเช่นเคยสำหรับคลิปต่อไปจูกะไม่เอาบางโพนกรุ๊ปกรุ๊ปเกลียโซสดีสบายดี <laughs> ลากันไปก่อนจึ๊กจึ๊ก